หนูอยู่ตรงนี้ค่ะ
มายเลิฟเอาอะไรคะ
เข้าไปข้างในพี่เปิดกล้องดู ลงรูปหนูค่ะ
เอาอะไรหรอก
พี่เขาทำผิดกฎหมายค่ะ
หึ
ลูกค้าไม่ได้ยินยอมให้ถ่ายรูปค่ะยังจะมายืนยันให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาคุยไม่ได้กลัวค่ะเพราะไม่ได้ทำผิดถ้าทำผิดจะกลัวค่ะพี่
เอาอะไรคะ
3,600 คนค่ะพยานหนูเยอะค่ะเขาไม่ได้ปิดหน้าใครเลย
เอาอะไรล่ะคะลูก
เดินอยู่ข้างหน้านะคะลูกหนูจะไปซื้อคอมหนูเดินอยู่ข้างหน้าแล้วหนูเดินออกทางนี้มาตรงเก้าอี้เพราะว่าหนูมาซื้อเก้าอี้เก้าอี้เขาเต็มแล้วหนูบอกว่าพี่หนูไม่มีสิทธิ์ไปจับคุณเลยเหรอแต่หนูไม่ได้เข้าไปในร้านพี่เข้าใจไหมคะ คนขอโทษลูกค้านะคะไม่ใช่ค่ะไม่หนีลูกค้าค่ะ ค่ะตามกฎหมายค่ะพี่ที่ถ่ายรูปหนูไม่ได้
สงสัยกลิ่นข้าวผัดมันโหยหวน ทำให้ My Love เสียทรงแล้ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ให้กิน
เดินไปหามันน่ะเพราะถ้าหนูจะซื้อมันอ่ะหนูก็ควรจะได้สัมผัสมันว่ามันนิ่มหรือเปล่าพี่ไม่ควรทำอย่างนี้กับลูกค้าหนูพูดเลยนะหนีบริการถูกมาเจอบริการถูกกว่า และคนดูเยอะแยะเมื่อกี้ได้